ถัดไปนะคะเป็นการยกเลิกใบสั่งซื้อสั่งจ้างที่ยกยอดมาในปีงบประมาณใหม่นะคะ ก็คือ PO ปีเก่ายกยอดมาในปีงบประมาณใหม่ ถ้าต้องการยกเลิกนะคะ เราก็จะไปทำการสลาย PO นะคะ ในการสลาย PO นะคะ เราก็จะเข้าไปที่กิ่งเมนูกระบวนงานสลาย PO เงินกันเหลื่อมปีนะคะ การยกเลิก PO ปีเก่าที่ยกยอดมานะคะ จะไม่ได้เข้าที่แบบฟอร์มบส01บส04แล้วนะคะ จะเข้ามาที่กิ่งเมนูกระบวนงานสลาย PO เงินกันเหลื่อมปีนะคะ พอเข้ามาแล้วเนี่ย ระบบจะแสดงแบบฟอร์มสล01นะคะ สลาย PO สร้างเอกสารสำรองเงิน PF นะคะ ที่ระบบเดิมนะคะจะมีสล02ด้วยนะคะ เป็นสลายแบบไม่เอาสำรองเงินนะคะ อันนี้ระบบจะรวมให้นะคะ เหลือแบบฟอร์มเดียวนะคะ ซึ่งจะมีการตรวจสอบข้างในอีกทีนึงนะคะ ว่าถ้าเป็นเงินนอกเนี่ยก็จะสลายให้โดยที่ไม่สร้างสำรองเงินนะคะ อันนี้ก็จะเหลือแบบฟอร์มเดียวก็จะเป็นเหลือแค่สล01นะคะใน New GFMIS นะคะ พอเราเลือกแบบฟอร์มสล01เรียบร้อยแล้วนะคะ ระบบก็จะเข้าสู่หน้าจอสลาย PO นะคะสล01นะคะเป็นการสลาย PO เงินกันเหลื่อมปีนะคะ ในหน้านี้นะคะ เงื่อนไขก็จะแสดงรหัสหน่วยงานรหัสหน่วยเบิกจ่ายนะคะ ตามสิทธิ์ที่เราได้นะคะ แล้วก็ปีงบประมาณจะแสดงเป็นปีงบประมาณปัจจุบันเสมอนะคะ อันนี้ตัวอย่างเป็นปี 63 ก็คือตอนทำสไลด์นะคะ จะเป็นปีงบประมาณ 63 นะคะ อันนี้ระบบก็จะ default ให้นะคะ เอกสารจัดซื้อจะเห็นว่าเป็น field สีแดงก็คือเราจะต้องกรอกเลขที่ PO ที่เราจะทำการสลายนะคะ อย่างตัวอย่างระบุเลขที่ PO บ201นะคะ เพราะว่าเอกสารขึ้นต้นด้วยเลข 4 นะคะ เราก็กดแสดงเอกสารนะคะ เพื่อดูรายละเอียดของ PO นะคะ พอเรากดแสดงเอกสารเรียบร้อยแล้วนะคะ ระบบก็จะแสดงรายละเอียดของ PO เมื่อสักครู่นี้นะคะ ก็จะแสดงเลขที่ PO นะคะเลขที่โครงการเลขที่คุมสัญญานะคะ ในส่วนของข้อมูลทั่วไปก็จะแสดงรายละเอียด เลขที่ใบสั่งซื้อสัญญาวิธีจัดซื้อจัดจ้างนะคะ รหัสประจำตัวผู้เสียภาษี แล้วก็เลขที่บัญชีเงินฝาก อันนี้ก็จะเห็นว่าตรงวันที่ใบสั่งซื้อสัญญา อันนี้ก็จะเป็น PO ปีเก่านะคะ เราก็กดที่แถบรายการสั่งซื้อจ้างเช่า ก็จะเห็นว่าสถานะของ PO ยังเป็นรอการตรวจรับก็คือสามารถทำการสลายได้นะคะ ถ้าเกิดว่ามีการตรวจรับไปแล้วนะคะ อันนี้เราก็จะต้องถอยนะคะ ก็คือถอย PO ก็คือไปยกเลิกตรวจรับให้กลับมาอยู่ในรูปของรอการตรวจรับนะคะ ก็คือจะต้องไม่เป็นตรวจรับคงค้างหรือว่าตั้งเบิกคงค้างนะคะ เราถึงจะทำการสลาย PO ได้นะคะ อย่างตัวอย่างเราก็กดออกจากหน้าเมื่อสักครู่นี้นะคะ หน้าแสดงเอกสาร ระบบก็จะกลับสู่หน้าสลาย PO นะคะ เราก็กดจำลองการบันทึกนะคะ ระบบก็จะแสดงหน้าจอผลจำลองการบันทึกรายการนะคะ ว่าสถานะสำเร็จนะคะ เราก็กดบันทึกข้อมูลนะคะ ระบบก็จะแสดงผลการบันทึกรายการนะคะ แสดง PO ที่ถูกสลายก็คือเลขที่เอกสาร PO เมื่อสักครู่นี้นะคะ แล้วก็แสดงว่า PO นี้มีกี่บรรทัดรายการนะคะ มีรายการผูกพันงบอะไรนะคะ แหล่งของเงินอะไรนะคะ รหัสงบประมาณ รหัสกิจกรรมหลัก หน่วยรับงบ แล้วก็มูลค่าของแต่ละบรรทัดนะคะ แล้วก็ระบบก็จะแสดงมูลค่ารวมทั้ง PO ให้ด้วยนะคะ ซึ่งกรณีที่เป็นเงินในนะคะ แล้วก็อย่างตัวอย่างนะคะ เป็นหมวด 200 นี้นะคะ ระบบก็จะกรุ๊ปรวมนะคะ เป็นแหล่งเงินเดียวกันนะคะ ระบบก็จะกรุ๊ปรวมให้ แล้วก็สร้างสำรองเงิน PF นะคะ อันนี้เลขที่เอกสารสำรองเงินนะคะ จะขึ้นต้นด้วยประเภทเอกสารนะคะ ขึ้นต้นด้วย PF นะคะ แล้วก็เป็นตามด้วย running number นะคะ อันนี้จะเป็นเอกสารสำรองเงินที่ได้จากการสลาย PO นะคะ อันนี้ระบบก็จะแสดงเลขที่สำรองเงิน รายการผูกพันงบ แหล่งของเงินนะคะ แล้วก็รหัสงบประมาณ รหัสกิจกรรมหลัก หน่วยรับงบ แล้วก็มูลค่าของสำรองเงินที่ได้จากการสลายให้นะคะ ซึ่งมูลค่าเนี่ยจะเท่ากับ PO ที่เราทำการสลายเลยนะคะ อันนี้เราสามารถกดแสดงเอกสารหรือว่าพิมพ์เอกสารสำรองเงินได้นะคะ อย่างตัวอย่างก็กดแสดงเอกสารนะคะ ระบบก็จะเข้าสู่หน้าจอแสดงเอกสารสำรองเงินนะคะ 2อ01นะคะ อันนี้ก็จะแสดงเลขที่เอกสารสำรองเงิน PF นะคะ ก็คือที่ได้จากการสลาย PO นะคะ สถานะของสำรองเงินนะคะ แล้วก็ในส่วนของแถบข้อมูลทั่วไปเนี่ย ก็จะแสดงรหัสหน่วยงานนะคะ รหัสหน่วยเบิกจ่าย ประเภทเอกสารนะคะ รหัสงบประมาณ รหัสพื้นที่ แล้วก็มีข้อความรายละเอียดบอกนะคะว่าสำรองเงินนี้เนี่ยได้จากการสลาย PO เลขอะไรนะคะ ในส่วนของวันที่เอกสาร วันที่ผ่านรายการ อันนี้ระบบก็จะสแตมป์ค่าให้เป็นวันที่เราทำการสลาย PO นะคะ ก็คือวันที่เราได้เอกสารสำรองเงินนะคะ จะเป็นวันเดียวกันนะคะ แล้วก็แสดงจำนวนเงินนะคะ แหล่งของเงิน รายการผูกพันงบนะคะ อันนี้ก็จะแสดงรายละเอียดของสำรองเงินให้นะคะ ซึ่งถ้าเรากดพิมพ์เอกสารสำรองเงินเนี่ย ระบบก็จะแสดงรายละเอียดของสำรองเงิน 2ง01นะคะ แสดงเลขที่เอกสารสำรองเงิน PF นะคะ สถานะ แล้วก็รายละเอียดต่างๆนะคะ แล้วก็มีข้อความบอกนะคะ ว่าสำรองเงินนี้ได้จากการสลาย PO นะคะ แล้วก็มีจำนวนเงินแสดงให้นะคะ วันที่เอกสารวันที่ผ่านรายการอย่างที่บอกไปนะคะ จะเป็นวันเดียวกับวันที่เราทำการสลายนะคะ ก็จะเป็นวันที่เราได้สำรองเงินนะคะ